บัดเอาลงเด้นี่ ฮะ บัดเอาลงเด้ว่ะ
ลงเดียวได้ดอก
ได้บ่ลงผู้เดียวนี่ แบบเอาลงแหละกิ้งลงเลย
แม่นเลย
อุ้ยพี่น้องเอ้ยไปแล้ว ป้าเถอะเนาะควันกุ้มกุ้มไปแล้ว เพิ่นสิเฮ็ด งานอย่างเด้อพุ่นเนาะ โบกมือ บายบายเสียโอ้ยพี่เนาะเพิ่นเห็นผู้บ่าวพี่ใช่นี่โอ้ยสบายดี
โอ้ยเขาห่มก่อนเขาห่มก่อน
ตะกี้ว่าเพิ่นโบกมือจะค่อยสบายดีเด้อทางนั้น <laughs> จังใดออกแรงงานเมื่อกี้นี่
ออกกำลังกายกินนี่ฟิตเนส
เอื้อชัดไป
โททอนบักใหญ่หนึ่งเพิ่นเอาขึ้นซอยกินนี่
เนาะ สามทอด บอสตะกี้ก็คือกันคิดว่าเราจะเอาแต่พวกน้อยมันนี้เลยบัดขึ้นเลย
คิดว่าเราบ่ลิ้น สามท่อนนี่แม่นเบิดแล้ววะ ข่อยเราบ่อยากปานใดแล้วอีนี่มาเบิ่งรถเทื่ออะไรเบิดเปียก
เนาะ โอ้แล้วก็เจ้าชื่อจังใดก็เจ้านะ
ชื่อเด่น
จักแต่น้องเพิ่นนี้
เด่น
อ๋อ ชื่อช่อง YouTube ก็นั่นเลย
ตู้เด่นปันสุก
ตู้เย็นตู้เด่นปันสุก
โดย
โอ้ เอาฉัน แต่ว่าตู้แสนกับตู้จิตได้ฉันเนาะ สบายดี ใช้ตู้วัดนี่แหละเฮากันหน่อยนี่ <laughs> วันนี้ก็พากันแวะขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาหาทางสาวต้าเพิ่นพอดีพบพ่อทางทีมงานเขาตู้ซิดตู้คำพี่น้องเอ้ย บ่าวคำใส่ผู้ทองหายแล้วยังเป็นตู้คำบาทนี่ตู้คำปันสุก โอ้ยเนาะ เก่งอีหลีรถไถวิโก้คอยาวแล้วกลัวฮอด รถ งามๆได้นี่พี่น้องเอ้ยลงขี้ตมไทยให้ไทยนา ดูเดือดบริยาต อ๋อโธ่ เนาะ ตุ่มมาเลย โอ้ บัดเอาลงเด้นี่ ฮะ บัดเอาลงเด้ว่ะ
ลงเดียวได้ดอก
ได้บ่ลงผู้เดียวนี่ แบบเอาลงแหละกิ้งลงเลย
แม่นเลย
อุ้ยพี่น้องเอ้ยไปแล้ว ใครนี่แต่มันเป็นแบบว่าไม่อยาก โกนกลางแน่นะมันเลยอยากเบาในจักน้อยแต่ก็มีดอกมุงทอนละ100 โลสมบูกลัว โธ่ แต่มันคือแบบไม่ตันแบบหนาปึ๊ดเลยนี่โก้ย ยังบ่ได้เว้าพี่น้องเอ้ย ฮะนี่แหละเนาะ ว่าตาก็ซื้อปลาเผาพี่น้องเอ้ย แล้วก็ สุดแรกเกิดเนาะมาต้อนทาง น้องมังกรพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเคยเว้าว่าสิซื้อมาต้อนแต่ว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเพิ่นซื้อเข้ามาให้มื้อนั้นก็เลยเอาว่าเอาเป็นรอบหน้ามื้อนี้ก็ได้ซื้อมาต้อนเพิ่นชุดหนึงพี่น้องเอ้ยจังใดเนาะทางบ่าวต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะทางบ่าวต้าก็ ขี่รถมาผู้เดียวพี่น้องเนาะส่วนบ่จิตกับบ่แสนก็ขี่รถจักร ก็บ่ได้ผิดบ่ได้ให้กันดอกย้อนว่า บ่ต้าน่ะไปสวนมันเมื่อเช้านี้เนาะ ไปสวนมัน ไปซื้ออันก็แพ้กันแสงไปเฮ็ดหัวพี่น้องเนาะ เลยออกมาสวยแน่ทั้งบ่จิตกับบ่แสนเพิ่นเลยขี่รถจักรมาก่อนสินะ จักหน่อยสิว่าซ้ายคือบ่ค่อยเห็นไปน้ำกันขี่น้ำกันให้กันละบ่ว่าซั่น ไปคนละเทื่อเนาะ ก็บ่ได้ติบ่ได้ว่าหยังกันดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่า ไปเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางเอื้อจะเพิ่นก่อน จังใด น้องน้ำหวานอยู่บ่ แต่ว่าคือเรื่องปลานี้ คือว่าแหละเนาะเอื้อจะเพิ่นนี่น่าจะกิน บ่ได้แต่ก็ไว้ให้ลูกเนาะหรือว่ากินได้บ่หรือว่าจังใดปลานิลนะเนาะนี่ปลานิลปลากระชังปลาเพิ่นเลี้ยง ปลาเผาหน่อยๆสิว่าอ้าวบ่ต้าซื้อปลาเผาเข้ามาเอื้อยเพิ่นผิดกรรมโน่นนี่นั่นสินะ เนาะมีแต่ว่า คิดว่าเฮากินบ่ได้แหละแม่นบ่กินเนาะเอาไว้ให้ลูกหั้นแหละ น้องน้ำหวาน ปึ๊บ นี่แหละเห็นทาง น้องน้ำหวานเพิ่นอยู่น้ำ ดินแดวแดวอยู่ เมื่อวานมันหนักพี่น้องเอ้ยมันหนักมันพืชบ่ตีน้องเพิ่น โอ้ยมีไผอยู่เฮือนอยู่บ่มิดสมินกินสมอยแท้นี่ โอ้อยู่ซะเนาะ โอ้โธ่ น้องมังกรนอนบ่หั่น โอ้กำลัง เติมพลังอยู่ นี่คือปลาเผา แล้วก็กับสุดน้องเพิ่น ปลาเผานี่เจ้ากินยังบ่ได้ติเนาะเอ้ยเนาะ
ว่าบ่ได้ก็เลยกิน
ว้ายชี้ชั่ว
กินแล้วจังถาม
ชี้ชั่วบ่ได้เด้เอ้ย
ป้าแล
ฮะ
กินแล้วก็ลูกก็พ่อ ไปลิ้นน้ำป้าแลแต่ก็ว่าให้ฟัง
โอ้
เฮายังบัดนี้เนาะสบายดีสบายดี
โดยสบายดีบ่จิตมาเข้ามา มาเพิ่นเฮา
มาก็เฮาบัดนี้
เนาะ
เป็นจังไดล่ะ
เพิ่นยังน้องมังกร
กินนมอยู่บ่
นมอยู่
โดย
เอ้ยเนาะ
อันเดเช้าแล้ว
โอ้ยเนาะ
ปึ๊บ
น้องน้ำหวานเพิ่นได้ซะ
ไปโรงเรียน
โอ้โตเมออกจาก จกจากไผเนาะ
โดย
แม่น
จบกรรมจากไผแล้วไปเลยบัดนี้เนาะพ่อพี่น้อง
โดย
ฝ่ายเพิ่นก็ช่วงแรงๆเพิ่นบอกนะ
แม่น กินลงกินข้าวอยู่บ้าน
ไกลไกลเติบบ่
บ้านฮะ
โรงเรียนนั่นแหล้ว
อยู่หมองน้องต้าเคยอยู่อันนี้
โอ้อยู่หั่นบ่
โรงเรียนหันเลย
แม่น
เออ อ๋อ มื้อนี้ก็คือ แม่ลูกอ่อนอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
โดย
เออเตอ
ครัวเจ้าของนะ ครัวเจ้าของเบิ่งเจ้าของ
ไผอีดอกบัดนี้ก็ได้
โดย
แต่ว่าพื้นไผน้ำในเดี๋ยวนี้เด้ ยุ่มคือเก่าแม่นบ่
โยมคือเก่า
อืม
ยามน้องน้ำหวานเพิ่นบ่อยู่กันอยู่เองนี่แหละเนาะ
โดยโยมช่วยเพิ่นมื้อเช้านี่หักขอน้ำเพิ่นเอื้อยนะ
บ่ได้เครื่องบ่หยังตีในท้องอีหยังเพราะว่า
ก็แบบค่อยๆนั่นแหละ คันว่าสิโยกไว้หลายก็
เพราะว่าบ่ต้าก็บ่ค่อยฮู้ดอกอันแบบว่าเพิ่นให้คลำจักเดือนนะแต่ว่าถ้าว่าคือเฮาพาคลอดนี่เพิ่นให้คลำรายเดือนนะ
อืม
เพราะว่ามัน
เอาเจ้าพามา
แต่ว่านี่เพิ่นว่าคลอดธรรมชาติ
ออกธรรมชาติแม่นบ่
โดยธรรมชาติ
ออกธรรมชาติเออ
คลอดธรรมชาติ
ได้พา
ออกธรรมชาติออกอยู่เฮือนเลยเนาะ
โดย
เออ
นี่แหละ บ่ต้าว่าน้องน้ำหวานคลอดลูกให้แม่ว่าซั่นเพิ่นว่าต้องเขียนว่าทำคลอดเนาะ
โดย
ทำคลอดให้แม่เนาะ
ทำคลอดจังถือใช่ว่าคลอดลูกนะแบบคือน้องน้ำหวานเพิ่นนี่คลอดเองซี่นะ
อืม อืม
แต่บ่ต้าก็บ่ได้เปลี่ยนหัวคุมหัวคอดอกพี่น้องเอ้ยก็ขอบมกขอบใจทาง
เอาเลยติ
FC เพิ่นในไลน์
โดย
พอมีแนวมิ่นเด้บ่จิต
อืมเอาพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ก็ไปจิตซื้อขนมมาต้อนเด้อมื้อนี้เด้อ
แล้ว
โดย
นี่เด้พี่น้องเอ้ย
สุดเพิ่นก็จัก
โดย
นี่เด้อนี่เด้อเนาะ
ได้อยู่ที่สุดแรกเกิดเนาะ
โดย
สิได้เกิดบ่
มีครบอันนั้นแบบมีถุงมือถุงตีนมีหมวก
สิชุดบ่
แบบกันคูดกันหยังเพิ่นสีนี่แหละผู้ชายว่ะ
โดย <laughs>
แต่ว่าเรื่องปลานี่เรื่องปลาเผานี่เจ้าบ่เคยกินได้เทื่อแม่นบ่
ว่าบ่เคยก็เคยกินเทื่อหนึ่ง
เป็นจังได
แต่อยู่ไผบ่เห็นเป็นได้หยัง
โอ
บ่เฮาบ่พาช้าเออ
้
อัน
บ่ให้กินกันเป็นหยัง
พอ น้องน้ำหวานไปลิ้นน้ำปลาแหล่ผู้ใดจังรู้จักว่ามันมีของดีเนาะว่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่พาให้กินซีซัวได้
โดย
ถ้า
ระวังเด้
เป็นผักคุมผักคะเป็นแกงหน่อไม้นี่แห้งแล้วเลย
เอื้อยก็เลย ยัง ยังอะนะ
มีเฟอเด้อ
ยังขายพวกนะคะ
ห้ามกินเลยตัวนี้
อันนี้ก็เอื้อยสิกินนี่ คิดว่ามันเป็นปลาดำแต่ลืมไปตรงที่ว่ามันเป็นเงียง ปลาแหล่แล้วเว้า โอ้แม่มึงนี่เนาะเพิ่นก็ฮู้น้ำน้องน้ำหวานน้องน้ำหวานไปลิ้นน้ำเพิ่น กินโดยที่บ่เอิ้นไปถามไปบอกเลยเออกินแล้วนะแต่มิดว่าสิถามเบิ่งก่อนว่าปลาแหล่กินได้บ่ปลานิล แล้วโอ้บ่ต้องถามดอกดีกว่าว่ะ
กินเลย
ความคิดกินเลยแล้วก็ไม่เป็นหยังจักเทื่อ
<laughs> ใครแน่ใช่
กินจนอิ่มพุ่นแหละ
โอ้
เออ
เติบหนึ่งพุ่นแหล้ว
แต่ว่าเป็นหยังเพิ่นยังบ่อยากให้กินปลานิลปลาหยังอันหนึ่งมันเป็นปลาที่ว่าเกลือหัวอาหาร
แม่น
อย่าเป็นพิษ
ปลาแหล่ก็เลยว่าป้าแม่มึงมีของดีเนาะว่ะคันเป็นหยังก็คนอื่นบ่จักดอกเราว่ะ
อืม
มันเป็นปลาเงียงแถจะคิงมัน้หั่นนะเขาเจ้าเราบ่อยากให้กิน
ดีแล้ว โอ โอ้ถ้าว่า ปลาพวกมีขี้มีหยังเพิ่นบ่ให้กินบ่
แม่น แม่น
โอ้มันเป็นจังไดมันเพิ่นย้านมันคิดมันคุย
เพิ่นย้านมันผิดนั่นแหละ
ยันมันพิษเนาะ
โดย
เอาปลาดุกด้วยก็มียังไงกินบ่ได้บ่ปลาดุก
บ่ได้ปลาดุก
โอ้ปลาดุกหน้าก็กินบ่ได้
กินได้แต่ปลาคอ
ปลาคอปลาขาวนี่ได้เนาะ
แม่โดย
โอ้พวกปลาคอปลาขาวนี่ได้อยู่
คอปลาขาวกบเขียด
แต่กบมันบัดยังหายากอยู่ยามนี้
เขียดนาเขียดน้อยเขียดนาบางคนก็กินบ่ได้เอ้ยกินได้นะ
เขียดนานี่
โดย
เพิ่นให้คลำประมาณจักเดือน
ก็แล้วแต่ผู้คลำได้แล้วบัว
แล้วแต่
ยิ่งหลายเดือนก็ยิ่งดีเพิ่นว่า
เอาไว้อดได้บ่เนาะ
โดย
เฮาคลำได้
พยายามมาแน่เนาะ
เฮาคลำได้ก็ดีต่อเฮาเอง
โดย
เนาะ
ลูกพร้อมเนาะ
ลูกแล้วลูกแห่งคักและกินนมแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ดีแล้ว
ผ่าน โดยตรงเลยได้นะ เพราะแล้วก็เป็นจังได๋อันลูกเอ้ยนางจักเดือนก็ลูกสาวนางเพิ่นน่ะ
เก้า
9 เดือน
9 เดือน
โอ้แสดงว่าเกือบแล้วเกือบปีแล้ว โอ้แสดงว่าเพิ่นไปเพิ่นได้ผัวตั้งแต่ปีที่แล้วนี่พุ่นโอ้เนาะ ตัว ถามบ่จักฮอดไปทางใดแล้วจนได้ผัว
ในผัว
เอ้ยเนาะคือกันกับเอื้อยจ้านี่แล้ว
โดย
บ่จ้าเอวันนี้ว่ามีลูกเลยโอ้ยเนาะ
โดย พอยังบ่มีก็หายตัวไปแวบไปแวบมา
ช่วง
พอมามีลูกแล้วก็อยู่จุคูเลยวันนี้
นี่แหละเพิ่นว่า
ไปทางใดบ่ได้เลย
สายคอคำของคอเนาะที่โชว์ของคอเพิ่นว่า
โดย
คือลูก
ดีแล้วเลยดีแล้วอันนี้ก็คือเสาสีมาไว้เฮ็ดเฮือนบ่
ว่าจังซั่นแหละ <laughs> บ่จริง หักมันก็พอได้แต่ซำนี้
จักเสา
เก้าเสา
เสาเก้าเสาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีเสาเฮือนอยู่เด้นี่เนาะ
โดย
เสากับผัวเก่าเราอ่ะ
โดย
เสาจะกับผัวเก่าเราพุ่น
แต่หึงแล้วยังบ่ทันได้แล้วเลยเนาะ
โดย
บ่เป็นมึงบ่เป็นกูแล้วก็คือแบบนี้แหละ
เหมือนตามที่เห็นนี่แหละบ่จิตนะ ยอมรับว่าผัวมีจริงแต่สิพาช่างภาษาบ่มีเลย
ผัวนี่มีผัวนี่เนาะ
โดย
ถ้าจริงบ่จริงได้บ่ตายังบ่เห็นก็มันเนาะ
ลมแรงอยู่จัก ว่าบ่เนาะ
เนาะ
อ๋อคือ
บ่เห็นบ่
ได้ยินบ่ต้าว่า สิเอาผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นไปเคลียร์แล้วบ่
โดย
กะแล้วบ่มีแผนว่าจังไดล่ะ
ยังบ่ได้ยินคำตอบใดๆเลยเพราะว่าคันว่าได้ยินก็ต้อง อยู่บ้านก่อนเขาเจ้าต้องสั่งให้เอื้อยลงไปหาอีกทีหนึ่ง
แต่ว่า
บอกเพิ่นแล้วบ่
ผู้ใหญ่น่ะบอกแล้ว เพิ่น
บอกทางผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ไปใส่กันน่ะนะ
แต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่ทันเว้าเนาะ
โดย แต่เพิ่นสิไปเลยหรือบ่เอื้อยก็บ่ฮู้เพิ่นก็สั่งลงเอื้อยก็สั่งความไว้ ว่าให้ไปเล็งโลด ว่าในนั้นนะ แต่เรื่องสิหับง่ายบ่หับง่ายนี่เอื้อยก็ยังบ่ทันได้ฮู้ที
แต่ว่าเรื่องฮีตคองนี่แบบอยากให้มันง่ายๆคือไอ้เว้าเนี่ยเนาะ
โดยอยากให้ง่ายๆและหนึ่งมากะ คืออย่างที่ตาเห็นนี่แหละ เรื่องอยู่พื้นอยู่ไผเพิ่นก็บ่ได้มาใส่มาครัว
บ่มาเลยเนาะเอ้ยแม่นบ่ตั้งบ่มาเยี่ยมเลยตั้งแต่พุ่นจนฮอดพี่
แม่น แม่น แม่น
เออ
ควาย
ไม่มาเลย
คันเว้า
ใครอยู่แบบทางนี้แบบว่าบ่เว้ากันเรื่องควายสินะ
อืม อืม
บ่อันแต่ว่าปะห้างนี่งัวเด้
นักนะ
อยู่พี่
อืม
มีงัวหนึ่งโตแล้วก็เงิน
อืม คันเว้านี่คือสิเว้าเรื่องปะเนาะเว้านี่เนาะ
โดย
เออเว้าชงซะเนาะ
โดย
เออเว้าเรื่องปะเรื่องชงเอ้ยเตรียมใจแล้วแม่นบ่เอ้ย ทำใจไว้แล้วแม่นบ่
ก็บ่ได้มีมากมาย <laughs> ธรรมดา
เออ
อืม
รู้จักว่าทำใจเว้าขออนุญาตนำเป็นแม่ห้างลูกซอง
อ๋อ
อืม
มันก็ต้องแน่นอน <laughs> โดยคันว่าเพิ่นบอกน่ะก็ต้องว่าเพิ่นหับเสีย
ตัวนี้ ตัวนี้
อื
แล้วก็ต้องเป็นแม่
อืม
ม
ห้างนะลูก
ห้างลูกซองเนาะ
โดย แม่ห้างลูกสามเลย
หึ
ว่าจิต
ถ้ามีสามคนแล้วท่านคอยก็บ่ตกใจแล้ว
คนที่สาม
อยู่ใช่คนที่หนึ่งนะ
คนที่หนึ่งอยู่นำพ่อเฒ่า
ทีหนึ่งนะผู้เฒ่า
เออ
อยู่หม้องเฮือน
ผู้ชายบ่ผู้นั้นน่ะ
ผู้ชาย
เอ
ลูกกกกับผู้ชายได้ก็ไปหางูนะ
อ มีห้างลูกชามว่าซั่นเด้พี่
อ่า
โดย
น้องเอ้ย เออกับผู้เก่าน่ะสองคน
โดย
เออ
จักปีก็จะบอกผู้นั้น
10 ปลายปีได้มั้งน้องน้ำหวานก็10
อืม
ปีเนี่ย
อืม
อ๋อ
11 12จักว่าได้
อืม
จะขับรถไถก็เป็น
อืมมีแต่ว่าส่วนน้องมังกรนี่จื้อเด้อจื้อช่วยกันเด้อบัดใหญ่มาแล้วจักปีบ่จักเกิดมื้อใดบ่จัก
จื่อ บ่จักเลย
มีจักอยู่บ่นี่มื้อใด
<laughs> บ่ค่อยจื่อเลยเขาบ่ถามยังบ่
บ่จื้อซ้ำ
ว่าวันศุกร์จะเว้า
ถามเพิ่น วันศุกร์
อืม
นั่นแหละบ่จื่อฮอดวันเอ่ย
บ่จื้อฮอดมื้อฮอดวันเนาะ
เออ
น้องเพิ่นแหละว่าวันศุกร์ว่ะ
เออ
อ่า
แม่นบ่น้อยว่ะ
แต่บ่ยากบ่ตามีคลิปลงอยู่มื้อนะเพราะว่าเจ้านี่ได้ตอน
บ่
แรงได้ตอนแรงมื้อเฮามาหัน
โดย
อ่าได้ตอนแรงมื้อนั้นโลดน้องงูเอา เออ กับมื้อเอิ้นหยอกเจ้านะบ่ได้เข้ามาหาก็เลยว่าบ่ฮู้ว่าท้อง
โดย โดย
อืม
ท้องแล้วจะมีแล้ว
โดยโดยเอามีแต่ว่าเว้ากันไกลเกลี่ยกันให้ถูกต้องปรองดองกันแล้วก็แล้วแล้วก็แล้วไปแต่ว่าเจ้าบ่มักข้อยข้อยบ่มักเจ้าแล้วก็อย่าไป
โดย
มีแต่เบิ่ง
โดย
อ่า
เอาเนาะแนวใดที่ว่า
เอื้อยก็คิดว่าแนวนั้นแหละ
อ่า
อืม
คันสิลบลาวตามมาก็จักสิลบมาเพื่อหยังเรื่องสร้างสาก็จนบ่มีเลยเฮือนชานจนสิล่มทับ
แม่นๆโดย อืม
ทางที่ดีก็รับเสียให้เอื้อยซะดีกว่าให้ง่ายๆเลยอย่าให้ยากให้ช้าเอื้อยก็ขอแต่อย่างเดียว
อืม บ่แม่นว่าเสียเจ้านะเสียให้เฒ่าให้แก่นะ
โดย
อืม
แบบว่า
เสียให้เฒ่าให้แก่ก็แม่น
อืม
ทางชาวบ้านเพิ่น
โดยชาวบ้านมา
เฮ็ดที่เฮ็ดคอง
โดย
แล้วก็แล้วไปเนาะอื
โดย
มอืมๆ
ดีกว่าลักสิมา นอนข่มเหงนอนบังคับเสียเดียวมาผิดเดียวเร็วกันอายบ้านอายเมืองเพิ่น
เพิ่นเฮ็ดแนวบ่อันนั้นบ่เอ่ย เข้ากับสังคมบ่ เห็นแบบว่าแบบสังคมแบบที่ว่ามาดมกาวแบบนี้หั้นนะ
ก็สิมีบ้างบ่มีเอ้ยก็บ่ฮู้เรื่องนะ
บ่ อืม
บ่ฮู้นำเขาเจ้า
แต่ว่ามาอยู่นำเอื้อยนี่เอื้อยก็บ่ได้ผิด
บ่ค่อย
สังเกตเบิ่ง
สังเกตหยังบ่จัง
เห็น
อยู่บ่พี่สังเกตอยู่บ่เลย
บ่ค่อยเห็นเพิ่นน่ะเรื่องน่ะเพิ่นก็ส่วนมากก็บ่
บ่เคยเห็น
อืม
คนชวนแบบนี้จังเทื่อก็เพิ่นก็บ่ทำให้เห็นเนาะ
อื
ก็
ม
อืม
สิมีบ้างหรือบ่มีเอ้ยก็บ่ฮู้จัก
อืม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 
ว่าเนาะ
เอาเฮ็ดจั่งใดซั้น
โดย
มีแต่ว่า นี่แหละพยายาม หาเงินเลี้ยงลูกกับน้องน้ำหวานนี่ก็กู้ยปานใดเลยบาทนี่
พอแล้ว
โดย
วันนี้เนาะเลี้ยงมันนี่
เพื่อนนี่ก็ แต่มันเชแล้วก็หาชาวบ้านเพิ่นมาขุดเสานี่แล้วก็ตัดตีนมันจุยลงอีกจักหน่อยแล้วก็ซิกไม้
โอ้หามากะเนาะมันต้องมีแนวอยู่ในกินให้เพิ่นอีก
โดย
เป็ด
ด้วย
แม่นนั่นแหละ
ไก่น้ำนั่นแล้วเฮ็ดได้ฉัน
อืม แล้วก็มั่งแล้วก็ซื้อเล็กตะปุงตะปูโอ้ยหลายแนว
เพราะว่า ไม้มันนำนี่ยังดีเบิดนี่ไม้พืชไม้หยังมันนี่ดีเบิด
หลายแนวหลายอย่าง โดย โดย
ขี้ให้แต่เสาพี่น้องเอ้ย
ขี้ให้แต่เช้า
โดย
เช้าสิพาไปแล้ว
เสาได้เนี่ยมันดอกแล้วได้พี่น้องเอ้ยดอกเบิดแล้ว
แม่น คือเช้านี่ยอมรับเลยเช้านี่
อืม
ขี้ไล่อยู่ มีแต่ว่าจังซั่นแหละเฉลยเอ้ยเด้อ
โดย
มื้อนี้ก็มาแล้วก็เอ้าว่าทางเบาแซนเพิ่นเอาปลาให้ทางสาวต้าแล้วนะแล้วทางน้องน่ะเอาให้เจ้า
โดย
หวย
แต่
โดย
บ่กล้ากินอีกได้
ว่าก็ บ่อยากให้ กินเด้อ
โดย
บ่อยากให้แนะนำให้เจ้ากินหรือว่าสิกินก็ถามหลายคนซะก่อน
บ่มื้อนั้นเพิ่นไปถาม
อืม
มันเป็นมาแล้วมันยากได้เพราะว่าที่ภาคนี้คิดว่าน้องน้ำหวานเพิ่นนั่นแหละส่วนหลายก็มีแต่กระต้มขนมมาให้สินะ
<laughs> โดย
อืม
โดย
บัดนี้อยู่ในกินก็ ยันว่าคือบ่ค่อยนี่บันไดสินะก็เลยเอ้า
โดย
แบ่งมาให้ทางนี้น้ำก้อนว่าซั่น
แม่น
โดยไปจะบ่จิตเฮาก็ได้เนาะ
เฮาก็สิได้ไปเวียกได้มื้อนี้ก็ได้
โดย
แม่นไป
โดย
ไปเวียกต่อ
ทางเฮือนสาวนางเพิ่นพุ่นแหละ
แม่นพี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นจังใดก็ได้เนาะโดยเอาสบายดี
เอาสบาย
โดย
เด้อเจ้า
ดีเด้
สบาย
เอ้ยเด้อ
อมาหาสบายดีสบายด
ดี
โดยีสบายดี
กินนมตลอดบ่นั่นก็ได้เนาะหมูเอาน้ำสิเซลหา
อืม
แม่นโอ้ยเนาะ
บ่ออกโอ้ย เอาคือสิประมาณนี้
ถ้ากี่ว่าจังใดแหละ <laughs> ไปบาดนี้กลับก่อนพ่อตาเองก็ได้หากว่าเว้าผิดพลาดประการใดเนาะเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ คือว่าแหละเนาะทางบ่จิตกับบ่แสนเพิ่นมีเวียกทาง เฮือนสาวนางเนาะก็ ไปนำกันมื้อนี้ บ่เวียดกับน้องแววตาบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย น้องแววตาก็เป็นไข้เมื่อวานนี่เนาะ ส่วนเพิ่นมื้อเช้านี่โอ้ยเฮาเป็นไข้แล้วฉันบ่ไหวแล้ว ขอโจะก่อนมื้อนี้ แล้วก็ ส่วนบ่าวเวียดเนาะพาทางสวรรค์เมื่อบ้านไม่เฒ่า ยัง บ่ได้มา อ้ายว่า เอ้ามีแต่แนวนั้นแหละสำหรับพี่น้องเอ้ยเนาะได้ก็ ขอบมุกขอบใจขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ทางบ่อตาเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปกันเด้อบาดนี้เด้อก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย